คนเมียนมาจุดเทียนเป็นข้อความ We Need R2P เรียกร้องให้สหประชาชาติแทรกแซงประเทศเมียนมาเพื่อป้องกันการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แล้ว R2P คืออะไร นอกจากนี้ตำรวจยังได้ขุดศพมะแจซิน อ้างชันสูตรพลิกศพยังไม่เสร็จสิ้น ก่อนล่าสุดออกมาระบุว่ากระสุนที่ยิงไม่น่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่ ประเด็นนี้จะส่งผลต่อการชุมนุมหรือไม่อย่างไร และกองทัพเมียนมาได้ใช้ยุทธวิธีในการยึดมหาวิทยาลัย โรงพยาบาล และวัด เป็นฐานบัญชาการสู้กับผู้ชุมนุม เกิดอะไรขึ้นในเมียนมา ถึงเวลาที่นานาชาติต้องเข้ามาดูแล้วหรือยัง ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจต่อนักต่อสู้ที่จากไปในเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงต่อต้านการรัฐประหารในประเทศเมียนมา แม้ว่าสื่อต่างชาติจะระบุว่ามีผู้เสียชีวิตสูงกว่า 60 รายแล้ว แต่ทางการเมียนมาออกมาระบุว่ามีเพียง 34 รายเท่านั้น แต่จากการรวบรวมในหลายพื้นที่น่าจะมีเกิน 34 รายตามที่รัฐกล่าวอ้าง ขณะที่ผู้เสียชีวิตรายแรกในการชุมนุมต้านรัฐประหารของเมียนมาคือน้องมะแจซิน หรือเติ้งเจียซี ชาวเมียนมาเชื้อสายจีนยูนานที่ถูกยิงเสียชีวิต โดยวันที่ 5 มีนาคม 2564 เวลา 17 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ตำรวจเมียนมาได้มีการขุดหลุมศพของมะแจซิน จากสุสานในเมืองมันดาเลย์ ตำรวจเมียนมาอ้างว่าเนื่องจากการชันสูตรพลิกศพยังไม่เสร็จสิ้น แต่ครอบครัวได้นำไปฝังก่อน จึงขออนุญาตศาลในการขุดศพขึ้นมาชันสูตรต่อ ก่อนจะนำศพของน้องฝังไว้ที่เดิม พร้อมทิ้งอุปกรณ์ที่ชันสูตรไว้ให้กับครอบครัวไว้ดูต่างหน้า ล่าสุดวันที่ 8 มีนาคม เจ้าหน้าที่สรุปผลการชันสูตรว่าพบบาดแผลที่ใบหูข้างซ้ายด้านหลังศีรษะ เกิดจากหัวกระสุนที่มีขนาดเล็กกว่าที่เจ้าหน้าที่ใช้ อาจใช้ยิงจากปืนปากกาได้ เพราะขัดแย้งกับลักษณะของเหตุการณ์ที่เป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับผู้ชุมนุม และบาดแผลได้พบชิ้นส่วนของตะกั่วยาว 1.2 เซนติเมตร กว้าง 0.7 เซนติเมตร ซึ่งเป็นลักษณะของกระสุนขนาด .38 ที่ใช้สำหรับปืนสั้น ไม่ใช่ลักษณะเดียวกับอาวุธที่ตำรวจหน่วยปราบจลาจลใช้ ช่วงท้ายของผลการชันสูตรแสดงให้เห็นว่ามีผู้ไม่ต้องการให้เกิดความสงบขึ้นในประเทศ พยายามให้ความขัดแย้งที่ดำเนินการอยู่บานปลาย ซึ่งเจ้าหน้าที่จะดำเนินการสอบสวนสืบสวนเพื่อนำตัวผู้อยู่เบื้องหลังมาดำเนินคดีต่อไป ประเด็นนี้เป็นการย้อนแย้งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงแรก จนนำมาสู่ชนวนเหตุการยกระดับการชุมนุม ซึ่งจากผลที่ออกมาเช่นนี้คงต้องดูปฏิกิริยาของชาวเมียนมาว่าจะยอมรับผลการชันสูตรหรือไม่ อย่างไรก็ตามสื่อของเมียนมาอย่างดีอิลวดีนำผลการชันสูตรพลิกศพของมะแจซินไปเสนอต่อและมูลเพิ่มเติมว่ามีคลิปวิดีโอที่น้องมะแจซินกำลังหันหลังวิ่งไปทางผู้ที่ถ่ายคลิปก่อนจะถูกยิงเสียชีวิต ซึ่งเป็นการหันหลังให้แก่แนวของตำรวจจนเป็นเหตุผลให้พบว่าเธอมีรอยกระสุนที่ด้านหลังของศีรษะ จากปรากฏการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตและถูกทำร้ายเพิ่มมากขึ้นในเมียนมานำมาสู่การจุดเทียนเป็นข้อความ We Need R2P เรียกร้องให้สหประชาชาติแทรกแซงประเทศเมียนมาและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติตามหลักการ Responsibility to Protect ปี 2005 นั่นคือชื่อเต็มของ R2P นี่เอง ขณะที่ในหลายเมืองที่เป็นพื้นที่พิพาทระหว่างเมียนมากับกลุ่มชาติพันธุ์เริ่มมีท่าทีจะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้น โดยเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2564 กระสุนปืนใหญ่จากการต่อสู้ระหว่างกองทัพเอกราชคชิน หรือ KIA กับทหารเมียนมาตกใส่ไร่อ้อยของชาวบ้าน ตอนเหนือแขวงมูแจ รัฐฉานเหนือ เช้าวันเดียวกัน กลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ยิงจรวดถล่มค่ายทหารในเมืองท่าตอนในรัฐมอนทำให้อาคารบางส่วนเสียหาย นอกจากนี้ที่ชัดเจนในการร่วมต่อสู้กับประชาชนมากที่สุด คือรัฐกะเหรี่ยง หลังกองทัพกะเหรี่ยง KNU ประกาศนำกำลังทหารนำหน้าม็อบ เพื่อเป็นโล่ป้องกันไม่ให้ทหารและตำรวจของเมียนมากล้าทำร้ายพลเมืองชาวกะเหรี่ยงในการชุมนุม และไม่สนคำขอร้องของแม่ทัพภาคตะวันออกเฉียงใต้ของเมียนมาที่ขอให้กองทัพ KNU ยุติการเข้าร่วมชุมนุมต่อต้านการรัฐประหาร ขณะที่ทุนเมียนนาย ผู้นำกองทัพอารักัน ULA AA ยืนยันว่าชาวยะไข่จะกำหนดชะตากรรมของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเผด็จการทหารหรือพรรค NLD ชาวยะไข่ก็ต้องต่อสู้เพื่ออารักันดีม 2020 ล่าสุดกองทัพเมียนมาเปลี่ยนแผนหันมาปิดจุดชุมนุมส่วนรวมของผู้ชุมนุมเข้าไปที่มหาวิทยาลัยหลายแห่ง เช่นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมันเดเลในเมืองมันเดเลก่อนใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางเปิดฉากยิงเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมรัฐประหารภายในมหาวิทยาลัย เพื่อเป็นการสลายการชุมนุม นอกจากนี้ทหารเมียนมาในเมืองมันเดเลได้บุกเข้าไปภายในวัดดังของโลก หรือวัดพระมหาไมยมุนี ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังรู้จักกันของเหล่าพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ก่อนจะตั้งเป็นฐานบัญชาการในพื้นที่พระเจดีย์ของวัด เพื่อใช้เป็นพื้นที่ในการปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุม ทั้งนี้เป็นที่รู้จักกันดีว่าคนเมียนมามีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมาก ทุกเช้าต้องเข้าไปทำบุญ การกระทำเยี่ยงนี้ถือเป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษยชน นอกจากนี้ที่เมืองย่างกุ้ง กองทัพเมียนมายังคงได้นำกำลังเข้าไปภายในโรงพยาบาล เช่นโรงพยาบาลย่างกุ้ง รวมถึงโรงพยาบาลท่าขี้เหล็ก เพื่อเป็นการยึดเป็นการกระทำพยาบาลใช้เป็นฐานบัญชาการที่เปราะบางที่แม้แต่ในสมรภูมิการทำสงคราม
กลุ่มที่มีผลต่อพื้น
ยังไม่มีกำลังข้าศึกหรือฝ่ายตรงข้ามใด โจมตีหรือทำร้ายเหล่าแพทย์พยาบาล รวมถึงพระภิกษุด้วย สถานการณ์ในเมียนมาถึงเวลาที่นานาชาติต้องจริงจังและจริงใจ ร่วมหาทางยุติความรุนแรงที่นับวันจะเพิ่มทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น